เฮ้ยพลอย
อ้าว
เฮ้ยแกเป็นไรหรอ
เนี่ยแกคุณปู่ของเราอะป่วยเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตัน เราอะเครียดมากเลยเพราะว่าคุณปู่ของเราอะเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยมันใช้เวลาในการเข้ารักษานานมากแล้วมันก็ไม่มีความสะดวกสบายอีกทั้งคุณปู่เราอะก็ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อยู่ตลอดเวลาด้วยเราเครียดมากเลยอะ
เฮ้ยพลอยอย่าไปเครียดเรามีของดีมาแนะนำด้วย มาดูเร็วนี่ไง
อะไรหรอแก๊ป
มาดูนี่สิ
ปวีณารายงานข่าว เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันประเทศไทยมีแนวโน้มที่สุขภาพจะแย่ลง และมีโอกาสเป็นโรคหัวใจกันมากขึ้น ทำให้หลายคนหันมาสนใจสุขภาพหัวใจของตัวเอง โดยการวัดอัตราการเต้นของหัวใจหรือที่เรียกว่าชีพจร ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญญาณที่บ่งบอกถึงความแข็งแรงของหัวใจ โดยการดูค่าชีพจรนั้นจะสามารถตรวจสอบสุขภาพหัวใจแบบเบื้องต้นได้ และยังดีต่อการออกกำลังกายให้พอเหมาะอีกด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันประเทศไทยจะมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยและครบวงจร แต่ก็ไม่สามารถรองรับต่ออัตราแนวโน้มของผู้ป่วยโรคหัวใจที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี ดังนั้นปัจจุบันนี้นะคะมีนวัตกรรมใหม่ที่สามารถอ่านค่าชีพจรโดยแสดงผลผ่านทางสมาร์ทโฟนและให้ผู้ใช้งานเข้าใจค่าอัตราการเต้นของหัวใจได้ทันที และมีการแจ้งเตือนผ่านทาง LINE Notify ให้แพทย์เพื่อที่จะได้ตรวจสอบสุขภาพหัวใจของผู้ป่วยได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ โดยนวัตกรรมนี้นะคะมีชื่อว่าเครื่อง Heart Alert นั่นเองค่ะ โดยเครื่องนี้นะคะสามารถวัดค่าชีพจรหัวใจของคนปกติ รวมถึงผู้ป่วยโรคเส้นเลือดอุดตันเฉียบพลันได้อย่างปกติ รวมถึงสามารถส่งค่าในการแสดงผลค่าอัตราการเต้นของหัวใจระหว่างแพทย์และผู้ป่วย ได้โดยถ้าค่าอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในเกณฑ์ปกติ เครื่องจะไม่ส่งการแจ้งเตือนไปยังแพทย์ แต่ถ้าหากค่าอัตราการเต้นของหัวใจเกินเกณฑ์กำหนดที่แพทย์กำหนดไว้ จะมีการแจ้งเตือนไปยังแพทย์ผ่านทาง LINE Notify จะแสดงชื่อผู้ป่วยโรคประจำตัว แสดงค่า การเต้นของหัวใจที่เกินเกณฑ์ปกติและเบอร์โทรติดต่อค่ะ ตัวเครื่อง Heart Alert นะคะ จะมีการใช้เซ็นเซอร์ Heart Alert Monitor Sensor และมีการเก็บข้อมูลแบบดิจิตอลเพื่อเก็บข้อมูลผู้ป่วยตั้งแต่โรคประจำตัว ชื่อ แสดงค่าอัตราการเต้นของหัวใจและเบอร์โทรติดต่อค่ะ วิธีการใช้งานนะคะก็ง่ายแสนง่ายค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะทำการติดต่อแพทย์ใส่ข้อมูลผู้ป่วย ชื่อเบอร์โทร รูปภาพ อัตราการเต้นของหัวใจที่มีความเสี่ยง ลงในเครื่อง Heart Alert ขั้นตอนที่ 2 ผู้ป่วยจะต้องใส่นิ้วลงในบริเวณที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจ กดปุ่มการทำงาน แล้วเครื่องก็จะทำการวัดอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เครื่องจะส่งข้อมูลและมีการเก็บข้อมูลแบบดิจิทัล โดยถ้าค่าอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในเกณฑ์ปกติ เครื่องก็จะไม่ส่งไปยังแพทย์ แต่ถ้าหากค่าอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในเกณฑ์กำหนด เครื่องจะทำการส่งค่าอัตราการเต้นของหัวใจที่มีความเสี่ยงไปยังแพทย์ โดยผ่านการแจ้งเตือนทาง Line Notify ค่ะ แสดงชื่อผู้ป่วย รูปภาพ โรคประจำตัว แสดงค่าอัตราการเต้นของหัวใจที่เสี่ยงและเบอร์โทรติดต่อค่ะ